iPhone 12 หลายคนกำลังรออยู่ใช่ไหมครับ จากรูปหลุดต่างๆ หรือสื่อมากมายที่ประโคมข่าว เป็นมือถือที่น่าสนใจสุดล้ำแน่นอน แต่วันนี้ผมจะขอมาสวนกระแสนิดนึง ผมเลยอยากจะมาแนะนำเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่ควรรอ iPhone 12 ซีรีส์ใหม่นี้ ที่จะออกเป็นรุ่นต่อไปนี้แหละ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาจะว่าเจ้าตัว iPhone 12 ไม่ดีนะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว และได้ไปค้นหาข้อมูลมาบอกเพื่อนๆในคลิปนี้ ไม่ต้องรอถ้าแค่อยากลองใช้ iOS สำหรับใครที่ไม่เคยใช้ iOS มาก่อน และอยากจะลองใช้ดูมันสักครั้งเนี่ย ไม่จำเป็นต้องกำเงินหลายๆหมื่นไปซื้อ iPhone 12 ครับ เพราะยังมี iPhone รุ่นอื่นๆที่แรง และสามารถอัพ iOS 14 ได้อีกด้วย ไม่ต้องรอถ้าอยากได้หัวชาร์จ ถึงเราจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าสื่อหลายสำนักได้ออกข่าว iPhone 12 ว่ามีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่อัปเกรดตัวเครื่องและใช้ชิปเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่แหล่งข่าวจากสื่อต่างประเทศหลายสำนักเลยนะครับ เห็นพ้องตรงกันว่า iPhone 12 ซีรีส์ใหม่นี้จะไม่แถมหัวชาร์จมาให้นะ แต่ก็ยังเป็นข่าวลือนะ ต้องไปซื้อเอง ซึ่งอนาคตเราก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อยากให้มีแถมมา ไม่ต้องรอถ้าอยากได้ใช้มือถือ 5G เทรนด์มือถือ 5G กำลังมาแรงครับ เพราะมีมือถือ 5G ออกมาหลายค่ายแล้วนะ แต่ราคาก็ยังสูงอยู่ และอีกอย่างประเทศเราก็ยังไม่ได้ใช้ 5G แบบ 100% นะครับ ไม่ต้องรอถ้าอยากได้กล้องล้ำๆ กล้องของตัวเครื่องโทรศัพท์ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเลือกซื้อ iPhone 12 ก็เช่นกันครับ มีฟังก์ชันซูมไกลสุดขอบฟ้า โหมดถ่ายภาพต่างๆเจ๋งๆ และมี LiDAR Sensor มาให้ด้วย แต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย ไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็ไม่ต้องรอหรอกครับ ไม่ต้องรอถ้าอยากได้มือถือราคาต่ำกว่า 20,000 บาท มีข่าวลือออกมาอีกมากมายว่า iPhone 12 ซีรีส์ใหม่นี้จะเปิดราคาเริ่มต้นที่ 20,000 อัพเลยนะครับ ในประเทศไทยเราก็คาดการไว้แบบนี้เหมือนกัน แล้วถ้าเผลอๆ iPhone 12 ออกปีหน้าขึ้นมาล่ะ เพื่อนๆยังจะรอกันไหมครับ สุดท้ายก่อนจะลากันไปผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสาวก iPhone หรือคนที่กำลังสนใจ iPhone อยู่นะครับ อย่าด่ากันเด้อ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสร้างคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว